สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่ยัดไส้กันนะคะ จะเป็นการทำครั้งแรกเหมือนกันค่ะ จะทำให้ฝรั่งทานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากส้มใช้เป็นข้าวโพดฝักนะคะ ฝานออกมา แล้วก็มีแครอท มีต้นหอมซอย มีไข่ไก่นะคะ ตรงนี้จะเป็นหอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศ ตัวนี้จะเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็หมูสับ หมูสับเนี่ยประมาณ 2 ขีดก็ได้ค่ะ แล้วเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย น้ำตาลนะคะ จะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้หรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ แล้วก็มีพริกไทย มีเกลือนิดหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึง ค่ะ พอน้ำมันร้อนใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ เพื่อที่มันจะได้หอมนะคะ เราจะผัดไฟอ่อนนะคะ พอหอมหัวใหญ่เริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมูเริ่มสุกนะคะ ค่ะ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่แครอทลงไป ตามด้วยข้าวโพดนะคะ จะใช้เป็นข้าวโพดอ่อนก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวประมาณ 1 ช้อนนะคะ น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เติมน้ำเปล่าไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ พอเราใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันจนสุกแล้วเนี่ย เราชิมนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราชอบให้ออกหวานนิดนึงก็เพิ่มน้ำตาลไป หรือไม่ก็ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ แล้วจากนั้นก็โรยด้วยต้นหอมค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ นิดนึง เสร็จแล้วค่ะ ชิมแล้วค่ะ ลูกชายบอกอร่อยมาก หอมด้วย ค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำไข่ห่อกันนะคะ เริ่มจากเทน้ำมันใส่ไปในกระทะนิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะ ลองกระทะใหม่ด้วยค่ะ กระทะที่ได้จากวันเกิด ใช้น้ำมันเคลือบกระทะนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ค่ะ ส้มใช้ไข่ 3 ใบนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึง นิดเดียวนะคะ เพื่อให้มีรสชาติ ตีไข่ให้เข้ากันนิดนึงค่ะ แล้วก็ตอนนี้รอกระทะร้อนนะคะ ค่อยๆกลิ้งนะคะ กระทะใหม่ค่ะ หนักด้วย เราจะกลิ้งไข่จนตรงกลางเนี่ยเหลือไข่อยู่นิดนึงนะคะ ไฟอ่อนๆก็ค่อยกลิ้งไป ค่ะพอเรากลิ้งไข่นะคะ เราค่อยๆแซะตรงขอบนิดนึงนะคะ ด้วยอาจจะเป็น ทัพพีบางๆตะหลิว ตักไส้ที่เราผัดไปนะคะ ใส่ตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆห่อนะคะ ระวังเตานะคะ พยายามพับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราจะใช้จานนะคะ ทีนี้เราจะคว่ำนะคะ ไม่ต้องไปนะเนี่ย ค่ะ จากนั้นเรา ตัดไข่เป็นรูป สามเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปเฉียงแบบนี้นะคะ และตบท้ายด้วยต้นหอมซอยนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ยัดไส้ หอมมากเลย หน้าตาน่าทานไหมคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ วันนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยแชร์ แล้วก็ช่วยกด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนค่ะ และยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ